สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ ออยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาปเป็นอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนไปลุย PVP ในโหมดสามัญกับกฎพิเศษสามารถใช้ตัวละครซ้ำกันได้นะครับ และสำหรับทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะพอเดาได้แล้วนะ เพราะว่าตัวข้างหน้าผมเนี่ยเป็นน้อง merlin โลลินะครับ หรือว่าโลลินนะสำหรับทีมจะมีตัวละครอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนี่เลยครับสำหรับทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็น merlin ตัวใหม่นะครับ สีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับ ส่วนตัวละคร damage หลักของเรานะครับ แน่นอนเป็นโลลินหรือว่า merlin เฟสนะครับ และตำแหน่ง support ที่สี่นะครับผมใช้เป็นน้องแรมนะครับ จริงๆผมก็อยากใส่เป็น merlin ให้ครบเซตนะ แต่ว่า merlin เขียวธรรมดาของผมเนี่ยยังไม่ได้ทำวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็เลยเอามาใส่ boost damage ไม่ได้นะ เลยใช้น้องแรมไปก่อนครับสำหรับอาหารที่กินเนี่ยจริงๆมีสองทางเลือกเพื่อนๆถ้าเรามั่นใจในค่าพลังนะครับ ผมก็อยากกินพลังโจมตีไปเลยนะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเปิดก่อนต้องกินเป็นอาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้นะครับ เพราะว่าสำหรับ meta PVP ตัวละครเหมือนกันเนี่ย ผมว่าโกเทอร์เนี่ยน่าจะไม่มีใครเกินแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเปิดก่อนน่าจะได้เปรียบกว่านะครับ ผมก็กินเป็นอาหารเพิ่มพลังต่อสู้ทีมแล้วกันรอบนี้ มา ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยเลยครับ สาม สอง หนึ่ง go โอเคครับ มา เรามาเจอทีมนี่เลยครับ ทีม meta นะครับเหล่าโกเทอร์นะครับ มีพี่ใหญ่มาด้วยนะ เราต้องเก็บพี่ใหญ่ก่อนนะครับ เพราะว่าพี่ใหญ่เนี่ยจะทำให้เราไม่สามารถใช้การ์ดโจมตีได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องห้าม buff ไว้ก่อนนะตัวหนึ่งครับ ไม่อย่างนั้นนี่ลำบากแน่นอน แล้วก็ห้าม heal นะครับ กลับโจมตีทิ้งไว้ก่อนหนึ่งใบแล้วกัน มา
少しは考えろ。
โอ้โหเขากินหลบหลีกมาด้วย
これはどうだ。怖いか？
ไม่เป็นไร ได้อยู่ครับ ฟื้นฟูไม่ได้นะ ฟื้นฟูไม่ได้ อือหือโคตร buff มาแล้ว โคต <laughs> ร buff มาแล้ว
これでどうだ。と。
โอเค ไม่เป็นไร เรามี skill debuff ของเราอยู่นะครับ ต้องต้องอันนี้นะครับ แล้วก็ไฟฟ้าช็อต แล้วก็ลดไอ้นี่ไว้ โอเค
少しは考えろ。私にそんなものはない。いい標本になりそうだ。
ต้องค่อยๆตอดไปครับ ทำอะไรไม่ได้นะแบบนี้
気づいたか？
โอ้โห มาแล้ว เจ็บมาก
気づいたか？
เดี๋ยว ตายเลยปะเนี่ย
た。
โอเค ไม่ตายครับ ได้อยู่ ได้อยู่
悪夢から覚めることはできない。
ก็มาเดี๋ยวผม โอ้อันนี้ปวดหัวเลยใช้ไฟฟ้าช็อตนะครับเราต้องห้าม ห้าม buff เหมือนเดิมนะ มันอยู่สอง turn นะครับแล้วก็ไฟฟ้าช็อตแล้วก็ลดเกรดทิ้งไว้ครับมา
少しは考えろ。私にそんなものはない。いい標本になりそうだ。
ขอให้ใช้การ์ดโจมตีได้นะ
これでどうだ。
โอ้โหโดนห้ามโจมตี
やあ、悪夢から覚めることはできない。
อือหือ อันนี้หนักครับอันนี้หนัก มา ก็ไม่เป็นไรเราห้ามเขาโจมตีได้เหมือนกัน แล้วก็ debuff ไปครับ
いい標本になりそうだ。いい標本になりそうだ。
これはどうだ。
โอเค <laughs> โอ้โหบอกเลยตานี้ล็อกมือกันมัน ซวยแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ซวยแล้วนะไม่มีการ์ดครับ อ๋อการ์ดผมหมด การ์ดผมหมดหยาบมาก
これでどうだ。
โอเคโดนห้ามโจมตีต่อ
と
ไม่เป็นไรใช้มากันให้หมดเลย โอ้โหอันนี้หยาบแล้วเพื่อนๆหยาบจริงอะเนี่ยเอาไงดีเนี่ยห้ามนี่นะ แล้วก็ต้องรวมการ์ดครับทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราสลับการ์ดเตรียมไว้นะครับเพราะว่าพอหมด turn เนี่ย
少しは考えろ。
เราจะโดนลด rank ของโกเทอร์นะมันจะรวมได้ครับ โอเคครับ ulti มาแล้วนะ เขาน่าจะมีลดเกรดอยู่แล้วอะโกเทอร์นะ
気づいたか？
โอเคนั่นไง โอ้โหโคตรแรง ไม่เป็นไรครับไม่ตายพอ
気づいたか？
Merlin เขียวตายได้ อย่ามีห้ามโจมตีนะขอโจมตีเถอะโอเคสวย แต่ว่า ulti โกเทอร์นี่ทำไงกับมันดี <laughs> เราต้องทำยังไง มึงนะเดี๋ยวผม ผมว่าต้องเก็บ merlin แดงนะครับอันนี้น่าใช้ได้นะแล้วก็ โกเทอร์เขียว ตายไหมอ่ะอาจจะตายนะมาขอลองหน่อยแล้วกัน
素晴らしい。
โอเคเรียบร้อยหนึ่ง ตายไหม
怖いか？
อือหือไม่น่าตาย ขี้ทีขี้ติดขี้
怖い。
โอ้โหเดี่ยวดำ โอ้โหเพื่อนๆอันนี้เขาเรียกว่างานเข้านะครับ <laughs> น่าจะไม่รอดอันนี้ โอ้โหเสียดายครับนิดเดียวนะ damage
気づいたか？
โอเคนี่เขาเอาชัวร์มากๆ
た
ulti อย่าหก ulti อย่าหก ulti อย่าหก โอเค ulti เขาไม่หกครับ บอกเลยแบบนี้ <laughs> มีพลิก มีพลิก
悪夢から覚めることはできない。
มาเรียบร้อย จี จี โอ้โห สูสีมากบอกเลย ตอนนี้สูสีมาก ไปครับ เอาชัวร์นะ ตีไปเลยครับ มา ต้องตายแล้วล่ะ
この私に立ち向かう気か。
โอเค เรียบร้อยครับ โอ้โห บอกเลยถ้าเกิดอันติเขาหกนะผมว่าผมไม่รอดแล้วครับเมื่อกี้
今回の実験も成功のようだ。
โชคดีไป โอเคครับ มา เรามาเจอทีม เค โอ เอฟ นะครับ มากับ eastin เขียวด้วยนะ ก็เอาจริงน่ากลัวมากนะ เดี๋ยวผมว่าผมต้องหยุดการโจมตีไว้ก่อนครับ ห้ามฮิวแล้วกัน แล้วก็เน้นพี่เคียวไปก่อนเลยครับ มา
これはどうだ。
いい標本になりそうだ。
โอเค นิ่งๆไปก่อน นิ่งๆไปก่อน ถ้าเก็บเคียวได้นี่คือฝั่งตรงข้ามน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเทอร์รี่เนี่ยก็จะไม่มีตัวจุดไฟให้แล้วนะ
慈悲なんてないから。
โอเค ได้อยู่ได้อยู่ มา น่าจะไม่มีปัญหาแล้วครับแบบนี้ ใช้เหมือนเดิมมาเลยครับ
これはどうだ。
いい標本になりそうだ。
โอเค เคียวเรียบร้อย อือหือ เทอร์รี่ ulti มา ข้างหลังสุดเขาเป็นเซลดิสนะครับ แต่น่าจะไหวอยู่แหละ เพราะว่าเขาโดนห้ามโจมตีไปนะครับ เท่าไหร่ โอเค คือ Merlin โรลินเนี่ย passive เขายังไงก็โดน damage ได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะ จาก max พี นะครับ มา ก็เดี๋ยวมาไล่เก็บเลยครับ
私にそんなものはない。いい標本になりそうだ。
เรียบร้อยไปหนึ่ง อืม โอเค <laughs> เขาน่าจะยอมแล้วครับ
この私に立ち向かう気か。
怖いか？
เรียบร้อย
欲が過ぎると身を滅ぼすぞ。
โอเคครับ มาตาสุดท้ายนะครับ โอ้โห นี่มันทีม meta เลยนี่ <laughs> ทีมโคตร meta ครับ มา เอาหน่อย ก็เดี๋ยวผมล็อก จริงๆโกเทอร์นี่ไม่ต้องล็อกก็ได้นะ ถ้าเรามี merlin นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมเล็งเป็นเคียวก่อนแล้วกัน ไฟช็อตนะครับ แล้วก็มา merlin สองใบครับ ไป
私にそんなものはない。いい標本になりそうだ。素晴らしい。 <laughs>
ฮิโอเค สวยมากครับ หกหมื่นเก้า
今回の実験も成功のよう。
เรียบร้อยครับ เขายอมให้เลย โอเคครับ มาตาสุดท้ายของจริงนะครับ เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้มันจบเร็วไปหน่อยนะ ก็รอบนี้ซาริเอลมาการเร็ตนะครับ เดี๋ยวผมว่าน่าจะต้องห้ามมาการเร็ตไว้ก่อนนะ แล้วก็ห้ามโจมตีครับ เน้นตีเป็นซาริเอลแล้วกัน มา โอเค
少しは考えろ。いい標本になりそうだ。 <laughs>
โอเค โอ้โห เดี๋ยวเขาถึกมากอะเนี่ย ถึกมากครับ แต่ว่าการ์ดเรายังดีอยู่ <laughs> การ์ดเรายังถือว่าดีอยู่นะอันนี้
みんなのためです。
โอเค เกาะนรกมาแล้ว merlin แล้วกัน แล้วก็เน้นตีซาริเอลเหมือนเดิมครับ มา
これはどうだ。
เข้าปะเนี่ย โอ้โหเกาะหนามากครับ
いい標本になりそうだ。
อือหือ ไม่เข้านะ ไม่เป็นไร
諦めるのはまだ早いです。はあ。
โอเค สตัน merlin นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้อง อ๋อ ห้ามฮิวไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็นะครับ ใช้ห้ามมาการเร็ตนะ แล้วก็ไฟฟ้าช็อตกับห้ามฮิวครับ มา
少しは考えろ。うん、私にそんなものはない。
これはどうだ。
โอเค น่าจะได้อยู่แบบนี้
どうして、どうして。
โอเค ฮิวไม่ขึ้นครับ แต่ว่าเขาตีได้แล้วนะ
スティグマを勝利へ導く。
โอเค ได้อยู่ ได้อยู่
いいタンしてる。
โอ้โห ซาริเอลเนี่ย บอกเลย ซาริเอลนี่ปัญหาครับ ไงก็ต้องห้ามโจมตีไว้นะ เน้นเป็นตีซาริเอลแล้วกัน โอเคซาริเอลน่าจะตายครับ เรียบร้อย
怖いか？
โอเคหนึ่งศพไปแล้ว ตัวสุดท้ายเขาเป็นป่าแดงนะครับเดี๋ยวป่าแดงเหรอแต่การ merlin เรามาสองครับ
みんなのためです。
น่าจะได้อยู่แบบนี้
チャージアンドファイヤー。
ก็มาครับ ผมเอาขั้นที่มันเบากว่านะใช้ก่อนครับ ไปลุย
この私に立ち向かう気か。
สอง merlin โอเคหนึ่งปิดจ็อบไป
この私に立ち向かう気か。
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
今回の実験も成功のようだね。
โอเคครับก็สำหรับคลิป พี วี พี ในวันนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วนะครับสำหรับทีมโกเทอร์สุดโกงเนี่ยเดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวผมจะมาลองจัดบ้างนะครับคือถ้าเกิดพลาดนิดเดียวนี่โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยนะครับมันล็อกทั้งมือจริงๆนะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの。